เดินทางตกปลาที่บ้าน น้ำห้วยกำลังลดแล้ว แล้วก็ขับรถจากบ้านไป ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงฟ้าถึงฝนนะครับบรรยากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับฝนตกแดดออกแล้วก็ไปตกอยู่ดีครับ นี่ก็เป็นวันที่สองพฤศจิกายนนะครับ ข้าวก็เริ่มออกรวงใกล้จะสุกแล้วครับ ร้อยห้าส่วนกขสิบห้าก็ เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับเหลือแต่ข้าวหอมมะลิร้อยห้านะครับ ตรงนี้ก็กขสิบห้า เก็บแล้วร้อยห้านี่ก็ได้ประมาณกลางเดือนนะกลางเดือนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับนี่ครับกำลัง มีเขียวมีเหลือง ปีนี้ก็ ข้าวก็ไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับฝนมันแรงนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็น ทางซ้ายมือนี่ครับเป็นนาผมนะฮะอันนี้ ดำต้นเดียวนะฮะ ก็รวงจะใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าข้าวห่างนะฮะ อันนี้ก็ประมาณสี่ไร่กว่าๆนะฮะ แปลงนี้ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่ม เข้าสู่เขตตรงนะฮะ ตรงด้านขวามือของเรานี่นะครับก็จะเป็นตรงบ้านหนองแวงนะครับอันนี้ก็ซ้ายมือก็จะเป็นตรงวังหลวงครับ ส่วนช่วงหน้าฝน ก็จะมีเห็ดออกหลายประเภทนะฮะเห็ดผึ้งเห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดปวกนะฮะ ก็ จะอุดมสมบูรณ์กับป่า ป่านี้ครับจะมีเห็ดให้เก็บอยู่ทั้งปีนะฮะ ถ้าฝนมีฝนตกตอนผมเคยเก็บเห็ดตอนสงกรานต์ก็เคยเก็บได้นะเห็ดละโงก นี่ก็จะถึงไอ้ที่หัวสูงนะครับ นี่จะเป็นห้วยทับทันแล้วครับเราก็จะเริ่ม เข้าไปในหมายเรานะครับ มุด ในป่าไปนะครับ ก็ ทางก็จะ นั้นหน่อยนึงครับ แล้วก็ เปลี่ยนรองเท้าครับเป็นรองเท้าบูทครับเพราะว่าข้างล่างมันมีโคลนแฉะครับ นี่เราเตรียมไม้มาด้วยครับ มา เป็นที่ยืนครับเพราะ ข้างล่างแฉะมากครับ แล้วก็ อันนี้ก็สลิงสำหรับ ตกปลาโดยเฉพาะครับ <laughs> ทำไว้ใส่คันเบ็ดครับ คล้องที่ต้นไม้ เราก็มาถึงไม้แล้วนะครับ มันก็จะ มีประมาณนี้ครับโคลนครับ ที่ตมนะครับ นี่ก็ ต้องใส่เกือบบูท เพราะว่า แฉะมากครับ น้ำพึ่งลดครับ แต่ทุลักทุเลครับไม้นี้ครับ เราจะเริ่มลงเบ็ดกันเลยนะครับ ลงไปหลังแรกครับ เหมือนมีอาการปลาตอด เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงครับ ว่าจะมีหรือเปล่าตอนนี้ก็ มันปลาตอดจริงๆครับ ลงหลังแรกนะครับ น้ำเมื่อกี้ ชัวร์ๆครับ ยุบๆครับ ปลาตอดนะครับ ปล่อยคลิปเขาทิ้งไว้ก่อนครับผม ปลา เริ่มเป็นปลากระมังนะปลาเป้ง เราก็จะลง หลังที่สองต่อ แล้วก็ปล่อยเข้าไป มานี้ก็ตีลำบากครับ ข้างบนมีกิ่งไม้ครับ เราต้องก้มต่ำหน่อย แล้วก็ค่อยตีเลยครับ นั่งอยู่นั่งอยู่ครับ มีตัวครับ หนักนะครับ ยิกดื้อ นะครับ แต้มแรกแล้วครับ มันไปหลังแรกครับ มาแล้วครับแต้มแรกแล้ว หลังแรกครับ เดี๋ยวไปถึงน้ำ ก็ ทำงานเลยครับ ปลากระมังครับใสสวยครับ เต็มเลย ครับ จะ ปลากระมังครับ แบบนี้ เดินไปหลังครับ สอง ดูครับ แต้มสองของเรานะครับห่างกันกับตัวแรกประมาณ ห้านาทีนะฮะ น่าจะอยู่นะครับเนี่ย อยู่ มีน้ำหนักเยอะ วิ่ง เอาละครับ ปากกำมังใสสวยครับแต้มสอง นี่ครับ แต้มสองของเรานะครับ มาแล้วครับแต้มที่สอง ห่างจากตัวแรกประมาณ ห้านาทีนะครับ ตัวที่สองก็ทำงานต่อครับ ลงไปได้สามคัน นะครับ รอดูต่อไปครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าวันนี้ครับ จะมีปลาใหญ่หรือเปล่านะครับ แต้มสามมาแล้วครับแต้มสาม มีการตอด ต่อทันทีครับ ไม่ชัวร์กันครับ อ่าเริ่มแรงขึ้นครับ อันนี้ครับ อยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่แล้วนะครับ รอนี่ครับ ยังไม่ชัวร์ครับ ลุ้นกันครับว่า ผมว่าน่าจะอยู่นี่ มีการที่ที่ ก็จอดไม่แรง มีการเรื่อยๆครับลองจับกันดูครับ อันนี้มีการมาก่อนครับ เดี๋ยวเอากันนี้อันนี้มีการครับ มีอาการสองกันครับ แต่ หายครับ นี่ก็หายเหมือนกันครับ อันนี้มีการนะครับ แล้วครับ นี่ไม่อยู่ครับ เขาดื้อครับดื้อ โอ้โหสวยครับ เสือโบครับ เกือบหลุดก็ พุ่งเซฟทันครับโอ้โห นี่ขี้ตมตีเช้าเลยครับ แต้มสามครับ เซโบครับ ตรวจปลาจะดูหน้าหางมันก่อน หางกุด อืม เพื่อนครับ เห็นแล้วครับ ได้ตัวอยู่ ผมสงสัยกันนี้มันตอดไม่เลยกัน ผมยกขึ้นดู ข้องใจ นี่มีตัวกันครับ อยู่ครับปลาอยู่ครับ โอ้แต้มสี่ครับ แต้มสี่ที่สามสี่กันนะครับ เขาคู่ครับ เขาคู่ครับวันนี้ เขาสองตัวพร้อมกันครับ นี่ก็ ถือว่าโอเคครับไม่ห่างตัวครับ น่าจะ ยังอยู่แล้วครับ แต้มที่หกของเรา ทำไมน้องไม่ค่อยดีครับ ไม่อยู่ครับโอ้โห แต่เรามี หลังนี้ตอดในครับ มันจะอยู่นะครับหลังนี้ หลังนี้อยู่ครับหลังนี้อยู่ครับ โอ้ไอ้สวยครับ แต่หกครับตัวนี้ ไซโบครับไซโบ ผ่าแต้มผ่า ฝั่งนู้นมา แต่แก้มือฝั่งนี้ครับโอเคเลยครับ แต่ที่หกของเราแล้วครับ หกครับ อาจจะอยู่นะครับ เจ็ดกับเจ็ด อยู่ครับอยู่ครับ กินคู่ครับ อันกินคู่ครับหลังนี้ อันนี้ก็กินเหมือนกันนะครับตีกันนะครับ เข้าคู่ครับเข้าคู่ครับแต้มนี้ เข้าคู่ครับจังหวะนี้ ครับเอาหลังนี้ก่อนครับ อันนี้ก็จะ ต่อกันครับ ครับมีอาการหลังนี้มีกัน ไหนอยู่ครับ โอ้โห สวยไหมครับ เอาคู่เลยครับ เต็มเจ็ดเต็มแปดครับ ทำเป็นคู่ครับ เดี๋ยวครับใส่สวย คู่ครับ มาแล้วครับได้คู่เลยครับ เจ็ดกับแต้มแปดนะครับ เก้าครับกันนะ ไปอยู่ครับ โดน สองหลังเมื่อกี้เสียครับ ถูกครับ อีกสองตัวเมื่อกี้ โดน ปันเหยื่อเสร็จ แต่ไม่ต่อพอดีครับ ดูครับดูดูครับ โอ้โหใส่โบครับ ปากกำมังใส่โบครับโอ้โห สวยครับสวย ที่เก้าครับ ย้อนเหยื่อสองหลังไปเพิ่งกี่เสร็จลงเสร็จนี้ครับต่อแล้ว ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ฮะ ถือคู่เอ้ยถือสามตัวหลวดเนาะ ถือสามตัวติด ถือสามตัวพร้อมกันนั่น ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ครับ นี่กลางครับ แบบนี้ ที่สิบสามครับ นี่อยู่หรือเปล่า มันมันบังคับ ดู ดูครับ โอ้โห ใส่เล็กลงมาครับตัวนี้ ใส่จิใส่จิ๋ว ปากกำมังใส่จิ๋ว อ๋อ ดีกว่า ไม่มีตัวครับ เอาไปครับแก้มือได้ครับ ติดหลังหนึ่งติดหลังหนึ่งครับโอเคครับ มีอาการนะครับ ต่อ สามนะครับ ยังซ้ำหรือเปล่า กัน ผู้ไปปะตองปลายขึ้นครับ ครับ ผลงานวันนี้ของเรานะครับ สวยครับ กำลังสวยครับ